โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ ตั้งอยู่ที่ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทูล พลมณี รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศศิธร ธนูปกรณ์ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 41 คน มีนักเรียนทั้งหมด 655 คน การเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ 1. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ มีการวางแผนบริหารจัดการ และเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนดังนี้ 1. ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา 2. การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อปรึกษาหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน 3. การประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อได้พบปะพูดคุย ชี้แจงและทำความเข้าใจในการปฏิบัติตนของผู้เรียน 4. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 5. มีคำสั่งมอบหมายงานทั้ง 4 ฝ่าย และจัดทำคำสั่งในการจัดการเรียนการสอนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องจำเป็นอย่างชัดเจน 6. มีการดำเนินการเสนอโครงการขอรับงบประมาณอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อม และมีการทำความสะอาดบริเวณห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ สนามกีฬา เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีการดูแลความสะอาดในบริเวณห้องครัว สถานที่รับประทานอาหารของผู้เรียน รวมไปถึงห้องสุขาของผู้เรียนให้พร้อมต่อการใช้งาน ในส่วนของความสะอาด โรงเรียนมีการจัดการระบบขยะมูลฝอย เพื่อให้การจัดการขยะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการจัดสถานที่ล้างมือในบริเวณต่างๆ ให้เพียงพอและเหมาะสมต่อจำนวนของผู้เรียน ด้านครูผู้สอน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ทุกคน ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน คณะครูได้มีการจัดเตรียมทำเอกสารธุรการชั้นเรียนในแต่ละสายชั้น อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ นอกจากนี้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ตารางสอน ตารางกิจกรรมประจำวันให้กับผู้เรียน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการสอนในวันเปิดภาคเรียน ด้านนักเรียนได้ดำเนินการสำรวจความประสงค์ในการรับวัคซีนให้กับบุตรหลานจากผู้ปกครอง และได้นำนักเรียนไปรับวัคซีนเป็นจำนวนทั้งสิ้น 570 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 7.02 นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่ค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนอีกทั้งได้รับการจัดสรรอาหารกลางวันตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างทั่วถึงด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1. มีการประเมินตนเองเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนผ่านระบบไทย Stop COVID Plus 2. มีใบประกาศรับรองผ่านการประเมินความพร้อมตามระบบไทย Stop COVID Plus 3. มีแผนเผชิญเหตุการณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. มีการปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลักได้แก่เว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือคัดกรองวัดไข้ลดการแออัดและการทำความสะอาด 5. มีการปฏิบัติตาม 6 มาตรการเสริมได้แก่การดูแลตนเองใช้ช้อนกลางส่วนตัวกินอาหารปรุงสุกใหม่ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียนสำรวจตรวจสอบและกักกันตัวเอง 6. มีการปฏิบัติตาม 7 มาตรการเข้มได้แก่ 1. การประเมินตนเองผ่านระบบไทย Stop COVID Plus 2. มีการทำงานแบบ Small Bubble หรือทำกิจกรรมแบบกลุ่มย่อยซึ่งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อระหว่างกลุ่มได้ 3. การรับประทานอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ 4. มีการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนทั้งการระบายอากาศภายในอาคารการทำความสะอาดการดูแลคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคและมีการกำจัดขยะที่เป็นระบบ 5. จัดให้มี School Isolation มีแผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมเป็นระยะ 6. ควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนให้มีความปลอดภัย 7. จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา 7. มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารความรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 8. มีการรณรงค์ให้ครู นักเรียน และบุคลากร ฉีดวัคซีนโควิด -19 การดำเนินงานตามนโยบาย 4 ด้าน ด้านความปลอดภัย มีแผนป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีนโยบาย มาตรการการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการสร้างความรู้ ความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรด้านความปลอดภัย มีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพนักเรียน และมีโครงการดนตรี กีฬา การเคลื่อนไหว และการออกกำลังกายให้กับผู้เรียน 2. ด้านโอกาส ทางโรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน โดยเริ่มจากมีคู่มือการรู้จักตนเองเป็นรายบุคคล ให้กับนักเรียนได้มีการประเมินตนเอง นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือสำหรับคัดกรองนักเรียน เพื่อเป็นการจัดกลุ่มนักเรียน ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการหาวิธีการที่เหมาะสมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ตรงกับสภาพปัญหาและความต้องการ ตั้งแต่การป้องกัน การแก้ไขปัญหา การพัฒนา การส่งเสริม จนไปถึงการส่งต่อให้กับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางต่อไป อีกทั้งยังมีการติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ด้านคุณภาพ ทางโรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลในด้านสติปัญญา เพื่อเป็นการทราบพื้นฐานของผู้เรียน อันจะเป็นประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน และมีการรับมือด้วยการจัดทำแผนการแก้ปัญหานักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ไปสู่การจัดทำแผนการสอนซ่อมเสริมให้กับผู้เรียน อีกทั้งมีฐานข้อมูลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนรายบุคคลจากปีการศึกษาที่แล้ว เพื่อเป็นข้อมูลส่งต่อให้กับครูผู้สอนท่านต่อไป นอกจากนี้ยังมีแนวทางให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ หรือ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบผ่านระบบ ICT ซึ่งช่วยในการบริหารภารกิจต่างๆของโรงเรียนและครูผู้สอนในด้านต่างๆ อีกทั้งมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังสามารถน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ และมีแนวทางสร้างโรงเรียนเครือข่ายการใช้ทรัพยากรร่วมกันในระดับสถานศึกษา